หัวฟูเลยค่ะ
เล่นผมมาค่ะ
โอ้ยทำไมวันนี้ต้องคิ้วขนาดนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยมี
หมั่นไส้วะ หมั่นไส้
เอ้ยแต่เมื่อเช้าไม่ได้ใส่ตัวนี้มาไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ ฮะทำไม
เมื่อกี้ใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมอ่ะ
เสื้อสีเขียวเสื้อเขียวเลย
เกี่ยวเขาคุณละคนกับพี่เป้
นะ ตลอดมาเลยใส่ชมพู
ทำไมวันนี้ อ๋อ เออ เออโอ้ยงงเว้ยตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โอเคอ่ะพี่พาวันนี้ต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยอะคะฮะ ฮะ เออ ไม่ได้จีบแบบชมน่ารักวันนี้มาน่ารักเบอร์ใหญ่มา โอ้ยจิ้นไม่ถูกกันเลยทีเดียวพี่พาอายุเท่าไหร่ละคะ สามต้นต้นกับเบ่งบานแล้วค่ะตอนนี้ เบ่งบาน ไหมเขาดูแบบไม่พอแบบวัยสามสิบปุ๊บมันจะดูไม่เหมือนสามสิบ อะไรอย่าง มีแฟนยังคะ อ่าป้ายังไม่มีแฟนนะคะจีบใครอยู่ นี่รู้เรารู้อะไรมา ไม่เอาไม่เอา ใจก็จีบไปเรื่อยอะค่ะจีบตั้งแต่เดินผ่าน ยืนชิดกันนิดนึงก็